ค่ะพบกับรายการ Freekick Online นะคะ ก็ติดตามชมกันได้ชมฟรีด้วย แล้วก็พบกับ 2 พิธีกรตัวกลมอารมณ์ดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ Freekick Online นะครับรายการฟุตบอลสบายสบายสไตล์อินดี้นะครับกับเราครับสองพิธีกรนะครับตัวกลมอารมณ์ดีครับผม BadzBoy นะครับและคุณดรโนครับผม
สวัสดีครับ
ครับก็วันนี้นะครับเราจะมีไฮไลท์นะครับกับการอุ่นเครื่องนะครับของทีมในพรีเมียร์ลีกหลายๆทีมเลย
ใช่ครับ
นะครับแต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูรายการของเรานะครับเราขอ present เรื่องบล็อกของเรานิดนึง
ใช่
นะครับก็ติดตามได้นะครับในรายการของเรานะครับรวมถึงคลิปต่างๆนะครับที่อาจจะมีในช่วงระหว่างวันนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับใน Indie Freekick นะครับ .wordpress นะครับที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับนะคลิกเข้าไปได้เลย
เรา ใช่เรารวบรวมนะครับการแข่งขันทุกนัดเลยนะครับไว้ในนั้นนะครับตอนนี้ยอดคนดูถึง
ใช่ครับ
100,000 คนแล้วเปิดมา 2 เดือน
โอ้โหเยอะมาก นะโอ้โหนะครับกำลังน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับฮอตฮิตเหลือเกินเราเข้าไปดูงั้นตกอินเทรนด์เลยนะเนี่ย
ครับผม ใช่ ใช่ใครตื่นเช้ามาไม่ได้ดูก็คลิกเข้ามา
ใช่ครับเราเข้ามาดูนอกจากนี้นะครับในบล็อกเราเนี่ยจะมีทั้งรายการที่เราถ่ายทำเนี่ยนะครับรวมถึงมี
เจอแน่นอน
magazine ด้วย
ครับผม
นะครับ magazine ก็อ่านฟรีเลยนะครับเข้าไปอ่านฟรีได้ข้างในรวมถึงจะดาวน์โหลดก็ได้
ครับ ใช่
นะครับก็ลองเข้าไปดูกันก็จะมีเรื่องน่าสนใจติดตามเยอะแยะมากมายนะครับ
ครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเว็บไซต์ต่างๆนะครับทั้งเว็บของ Liverpool นะครับเว็บของอาร์เซนอลเว็บของเชลซีแล้วก็เว็บของแมนยู
ครับ ครับ
ที่ให้เรานำรายการเราไปโพสต์ไว้นะครับให้แฟนๆได้รับชมครับโดยเฉพาะ
อ่า
แฟนๆของ Gunner Thailand เนี่ยน่ารักมากนะครับแล้วก็ทางหงมาน
โอ้นะครับ
.com รวมทั้งลิเวอร์พูลไทยแลนด์
อ่า ครับผม
นะครับก็ขอบคุณในณที่นี้ด้วยนะครับผม
ครับผมก็ถือว่าเป็นสื่อกลางให้กันและกันนะครับเราเอาข้อมูลมาให้ดูกัน
ใช่ครับ ครับผม
นะครับก็เดี๋ยวยังไงครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเรื่องของไฮไลท์นะครับของการแข่งขันที่ผ่านมาในช่วงของ
ครับ
Hot Indie ครับ ครับก็เข้ามาสู่ในช่วงของ Hot Indie นะครับสนับสนุนโดยนะครับบริษัท Whatever Marketing นะครับเป็นบริษัทเกี่ยวกับทำอีเวนต์นะครับใครสนใจก็เบอร์ติดต่อด้านล่างนี้นะครับเอาไปติดต่อเลยนะครับเขาเก่งทางด้านรถโชว์ด้านจัดงานเยอะแยะมากมายเราปรึกษาเขาได้นะครับ
ใช่ครับผม ครับ
ก็เราเข้ามาในช่วงของไฮไลท์นะครับที่ว่ากันนะครับซึ่งเริ่มแรกเราขอใช้เป็นทีมแรกเลยคือทีม
ครับผม
มหาชนนะครับของ Liverpool นะครับเรามาดูกันนะครับ
ครับ ก็ Liverpool นะครับก็แข่งเป็นทางการเป็นนัดแรกไปแล้วนะครับก็คือชนะนะครับเราบอลนิกกี้ไป
ครับ
2-0
โอ้โหนะครับ
นะครับก็คือแข่งยูโรป้าเนี่ยต้องมาแข่งรอบคัดเลือกด้วย
ครับผม
นะครับผมก็ทาง Liverpool ได้ประตูนำไป 1-0 ก่อนจากดาวิดเอ็นก๊อกนะครับแล้วก็ได้ประตูที่2ก็จากเอ็นก๊อกคนเดิม
ครับ อ่า อ่า
นะครับมาดุเลยเอ็นก๊อกฤดูกาลนี้
ใช่ครับ
นะครับก็ส่วนมากนักเตะในส่วนมากในนัดนี้นะครับรอยฮอดสันนี่ใช้ดาวรุ่งนะครับผสมกับนักเตะตัวหลักสักครึ่งทีมแค่นั้นเอง
ครับ อืม
นะครับมีลูคัสเป็นกัปตันด้วย
พระเจ้า <laughs> นะครับ
ลูคัสเป็นกัปตันด้วยนะครับคู่กับเจสเปียริงครับยืนกองกลางด้วยกันแต่วันนี้ลูคัสก็รู้สึกเล่นดีนะแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะ
เออ ครับ
คู่แข่งอาจจะต่ำชั้นกว่าอาจจะเลยก็เลยอาจจะต้องยังวัดไม่ได้นะครับว่าฤดูกาลหน้าลูคัสจะเล่นเป็นยังไงนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับผมก็ Liverpool ก็นัดที่2จะแข่งในวันพุธหน้านะครับก็ต้องดูต่อไป
อืม ครับ ครับ ได้ครับ อ๋อก็รอตามไปดูก็ดูในบล็อกของเราได้อย่างที่ว่านะครับอาจจะดูทางเน็ตไม่ได้ก็มาดูทางเรานะครับเรามีไฮไลท์ให้ดูนะครับข่าวตอนนี้ครับของทางด้าน
ใช่ครับผม ครับผม
Liverpool ก็จะมีการ ของสตีเฟนไอร์แลนด์นะครับตอนนี้นะครับทาง
ใช่
Liverpool ก็ได้สนใจนะครับว่าอยากได้มากเลยกับกองกลางจากแมนซิตี้ตัวนี้นะครับ
ใช่ครับผม ครับ
ก็ต้องลงทุนถึง12ล้านนะ
ใช่เขาบอกว่า12ล้านปอนด์ตอนนี้แต่ว่าไอร์แลนด์ก็ถือว่า12ล้านก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ
ก็ยังแต่ผมเขาเล่นดีนะแต่พอดีบางทีในทีมแมนซิตี้ครับตัวมันเลือกมันเยอะไงเขาต้องเลือกในตัวที่มีชื่อชั้นมากกว่านะครับ
เออเล่นดี ใช่ครับ ครับเขาบอกว่าโรเบโตมันชินี่นี่ต้องตัดนักเตะออกไป12ตัวเลยเพราะว่าชื่อเกินปีนี้ทาง
โอ้โห
FA ให้แต่ละสโมสรส่งรายชื่อได้แค่25คน
เอาแล้วครับคราวนี้มีเงินก็ไม่พอแล้วนะ
ใช่แล้วก็ มีผลมีกฎโฮมโกลด้วยนักเตะท้องถิ่นอีกนะครับก็เลยต้อง
ครับ โอ้ครับ
แบ่งเบาภาระด้วยการขายนักเตะถึง12คนเลยทีเดียว
อือหือนะครับ
นะครับไอร์แลนด์ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
ครับผม
ครับผมในส่วนของข่าวต่อไปนะครับก็มีทางคริสเตียนโพเซนนะครับซึ่งมีข่าวว่าทางยูเว่นะครับออกมา
อ่า ครับ
confirm ว่าทาง Liverpool เนี่ยสนใจโพเซนจริงๆ
อ่า
นะครับกะว่าเอามาแทนมาสเคราโน นะครับเพราะว่าโพเซนนี่ก็เป็นกองกลางตัวตัดทีมตัวตัดเกม
อืม ครับ
นะครับทีมชาติทางด้านของเดนมาร์กนะครับผมก็ถือว่าเล่นดีพอสมควรแต่ก็เราไม่รู้ว่ามาเล่นในพรีเมียร์ชิพเนี่ยจะเล่นเป็นยังไงนะครับ
เออ นะครับอาจจะต้องมาปรับตัวนิดนึงหรือเปล่าเราต้องมาดูกันในช่วงที่ขึ้นฤดูกาลใหม่นะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วนอกจากนี้ครับทางด้าน Liverpool ก็ต้องสูญเสียแน่นอนแล้วครับคราวนี้ชัวร์แล้วครับของอินซัวนะครับก็ไปให้ทางฟีออแน่นอนแล้ว
ครับ ครับ ครับผมก็
นะครับ
หลังจากคาราคาซังมานานนะครับก็ตอนนี้ก็ย้ายได้แล้วตอนแรกเขาตกลงเรื่องค่าเหนื่อยไม่ได้
ครับ อ่า
ครับผมอินซัวบอกว่าค่าเหนื่อยตอนแรกพี่อส่งมาให้น้อยกว่าที่เคยได้รับที่
ครับ
Liverpool
เขาเลยไม่อยากไปไง
ครับผมตอนนี้ก็เลยตกลงกันได้ที่ 35,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์
ก็คือไปแน่ละ
ก็เลย จบครับ
จบการอินซัวไปแล้วนะครับออกจากรังแลนฟิลไป
ครับผม แน่นอนครับ แล้วก็มีข่าวของลูกยางนะครับลูกยางบอกว่าไม่มา
นะครับ
Liverpool แล้ว
ทำไมอะครับ
ตอนแรกเขาบอกว่าน่าจะมาชัวร์นะครับเพราะว่าทางมาร์ตินโอนิลก็อยากขาย
ครับ ครับ
นะครับแต่ลูกยางบอกไม่อยากมาเป็นตัวสำรองที่นี่ครับผมนะตอนนี้ข่าวของ
โอเค
Liverpool ก็มีประมาณนี้ใช่ครับ
ประมาณนี้นะครับช่วงเริ่มต้นนะครับเราไปดูทีมต่อไปครับทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเรามาดูกันว่าทางปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับตอนนี้นะครับจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรยังไงบ้างนะครับเรามาดูจากไฮไลท์ก่อน
ใช่ครับอาร์เซนอลนี่ก็มีแมตช์อุ่นเครื่องไปนะครับเล่นดุเลยนะครับชนะคู่แข่งไป
นะครับ ครับ
4-0
โอ้โหยิงกระจาย
ดุจริงๆตอนนี้นะครับก็มาริยานชามัก
ครับ โอ้โห
หรือคุณชาชัก
คุณชาชักมาจากคนภาคใต้นะครับ
เนี่ยครับ <laughs> ใช่ครับโอ้โหยิงประตูได้แล้วนะครับถึงแม้จะเป็นจุดโทษก็ตามนะครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีของชามักนะครับแล้วก็ยังมีคาร์ลอสเวล่าก็ยิงนะครับทีโอวอลคอตก็ยิงด้วย
<laughs> โอ้มาถึงยิงเลยเว้ย ครับ ใช่ครับ ครับ นะครับ
นะครับ ก็เป็นทีมพลังหนุ่มสุดๆเลย
เอาแล้วนะฮะอาจจะปีที่แล้วอาจจะดูยังไม่เข้าขากันแต่ปีที่พัฒนาขึ้นอีกแล้วนะครับเริ่มเข้าขามากขึ้นนะครับ
ใช่ ครับผม ใช่ก็ต้องเราลุ้นกันยาวๆครับแฟนกันเนอร์
ครับ นะครับแล้วส่วนของตัวซื้อขายครับของอาร์เซนอลเป็นไงบ้างครับคุณนพโน
ครับ ก็ทางตอนนี้เชสฟาเบกัสก็ยังเป็นเรื่องราวที่ไม่รู้จบนะครับว่าจะไปจะย้ายหรือไม่ย้ายนะครับแฟนปืนใหญ่ก็ยังทำใจลำบากอยู่
ครับ เนอะ <laughs> นะ
ยังกักๆอยู่ว่าเราจะเอายังไงดีเนี่ย
มันอย่างนี้มันลำบากอย่างนะครับคือการที่ไม่รู้จะไปไม่ไปไม่รู้จะซื้อใครมาแทนนะ
นะครับ ใช่
ไม่งั้นมันจะกลายเป็นการพอถึงเปิดฤดูกาลมาก็
แหมถ้าย้าย
พลาดเลยอย่างนี้แย่เลยนะ
ถ้าสมมติย้ายตอนใกล้เปิดนี่แย่เลยนะครับ
ใช่จะไปแก้ใครเอาใครมาลงคงไม่ทันเนาะ
ครับแต่ มันก็น่าเห็นใจเชสครับเพราะเชสก็บอกว่าเขาเป็นคนเขามาจากบาร์เซโลนาแล้วเขาก็เป็นคนคาตาลุญญาคนพื้นเมืองบาร์ซ่าครับแล้วก็ยังไงแต่เขาก็เป็นกัปตันอาร์เซนอลด้วย
ครับ อ่า อืม ครับ แถมล่าสุดเลน่ายังเอาเสื้อมาใส่อีก <laughs> ไปไม่ถูกเลยนี้นะฮะครับต่อไปครับ
นะฮะ ในส่วนของ ข่าวซื้อขายนักเตะนะครับตอนนี้ก็มีเกี่ยวกับผู้รักษาประตู
ครับ อ่า
2รายเลยนะครับรายแรกก็คือเป็นทางด้านของเฟเดริโก
ครับ
มาเคตติ
อืม
ผู้รักษาประตูมือ2ทีมชาติอิตาลี
โอ้โหนะครับ
นะครับจากไกยาลีนะครับก็มีข่าวว่าเวนเกอร์อยากได้แต่ว่าค่าตัวแพงครับ
ครับ ครับ
12.5 ล้านปอนด์
โอ้โห
ทางเวนเกอร์ก็เลยกลับมาคิดอีกนิดนึง
แพงนะ ว่าไง
ว่าคุ้มหรือเปล่าเอายังไงอีกคนนึงเป็นใครครับคุณบอย
ครับ ก็จะเป็นทางมาร์ชวัสเซอร์ครับแหมแต่ตัวนี้เห็นคุณภาพอยู่แล้วราคาก็ถูกกว่าด้วย
ใช่ ครับ
นะครับแค่3ล้านเอง เนี่ยครับผมว่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เวนเกอร์เริ่มคิดครับ12ล้านกับ3ล้าน 3ล้านเห็นของแล้วด้วย
คงช่าง ใช่ช่างใจอยู่ว่ายังไง
หรือว่าอาจจะฝืนใช้ตัวเก่าก่อนก็ได้เราก็ไม่รู้
ใช่ครับ
นะครับก็ต้องลองดูกันไป
ก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนจุดหนึ่งของอาร์เซนอลนะครับ
ใช่อาร์เซนอลมานานแล้วนะครับ
เพราะว่าอามูเนียเนี่ยโอ้โห
อย่างที่เห็น
นะครับ
<laughs> ต้องทำใจ
ถ้า อาร์เซนอลมีโกลดีๆกว่านี้อาจจะไปได้ไกลขึ้นในฤดูกาลนี้นะครับ
ใช่นะครับ ใช่ครับก็ต้องดูครับว่าอาร์เซนเวนเกอร์จะแก้ปัญหานี้ยังไง
ครับผม
นะครับ
แล้วก็ข่าวสุดท้ายของอาร์เซนอลช่วงนี้นะครับก็เป็นอดีตนักเตะนะครับโซแคมเบล
ครับ อ่า โอ้โห
นะครับย้ายแล้วตอนนี้ไปสังกัดนิวคาสเซิล
อ้าวแหมไปดันให้กองหลังเขาแข็งขึ้นอีก
โอ้โห ใช่ครับไปสังกัดนิวคาสเซิลนะครับสโมสรขวัญใจท่านนายกเรานี่เองนะครับก็เขาสังกัด1ปีเซ็นสัญญา
นะครับ ครับ อ่า
นะครับก็ค่าเหนื่อย 35,000 ปอนด์
ครับมีค่าย้ายไหมครับ
ครับ ไม่มีอีกแล้วครับ
เขาเป็นบุคคลที่
เป็นผู้ชายไร้ค่าตัวครับ
เออ
ย้ายทุกทีไม่มีใครได้ตังค์จากเขาเลยครับ
นั่นนี่ครับเล่นครบปุ๊บฉันไปแล้วนะนักพเนจรจริง
ไปแล้วครับ ก็คือตั้งแต่สเปอร์นะครับย้ายมาอาร์เซนอล
ๆครับ
นะครับไปถึงปอร์ตสมัธนอตเคาน์ตี้กลับมาสเปอร์อีกครั้งแล้วก็มานิวคาสเซิล
ครับ ครับ ฟรีตลอด
ฟรีตลอดสำหรับอาร์เซนอลในช่วงนี้นะครับข่าวก็มีเพียงเท่านี้ครับผม
ครับ ครับก็เดี๋ยวก็ไปพบในช่วงต่อไปนะครับกับช่วงของอินดี้พรีเมียร์ครับ